Till I do what I hit you with that do do do. Oh yeah, oh yeah.
สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Among Us กันนะคะ นี่นะคะกำลังเข้าเกมนะคะนี่เราก็ได้ตัวนี้ตัวละครนี้มาแล้วนะคะ เออ ก็จะเล่นยากเป็นบางครั้งนะคะ แล้วแต่ความที่ทุกคนเล่นได้นะคะ โอ๊ย เห็นไหม นี่ ห้ามเหยียบสีแดงนะคะ อันนี้มาใหม่ใช่ไหมเออ อันนี้มา อันนี้มาใหม่นะคะ ก็เดินไปเลยค่ะ เดิน แอบก่อน แอบก่อนอ้าย เกือบอ้า อันตราย เราต้องชนะให้ได้ทุกคน ยังไม่รู้ เอ้า ได้
เอา มันก็ต้องเกิดมันน้ำมัน
เสียงรบกวนหน่อยนะคะ ขอโทษนะคะ นี่ได้แล้ว
ในมึงมึงก็เบิ่งแล้วบอกโปรไฟล์
โอ๊ยตาย ผ่านแค่ครั้งเดียวนะคะ ขอโทษนะคะ บ๊ายบาย